นะครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านมาดูวัวที่มีอาการเป็นสัดนะครับ ซึ่งวัวแม่ตัวนี้นะครับ มีอาการเริ่มนะครับ เริ่มเป็นสัดครับ เพราะว่าเขาขึ้นไอ้วัวสีขาวนะครับ แล้วก็ตัวผู้ตัวเล็กนี้ก็เดินตามนะครับ เพิ่งเห็นนะครับ ช่วงนี้นะครับ ประมาณ 10 โมงนะครับ ก็รออีกสัก 3-4 ชั่วโมงนะครับ จะเอาตัวผู้มาทับนะครับ ตอนนี้ก็ให้เขาวันนี้ไปก่อนนะครับ เขาเริ่มเลยครับ สังเกตดูได้เลยว่า จิมเขาก็ใหญ่ขึ้นเลยเนี่ย ใหญ่ขึ้นกว่าปกติมากเลยนะครับ ก็รออีกสัก 2-3 ชั่วโมงนะครับ นี่ก็อย่างนี้เมื่อกี้น้ำคร่ำออกนะครับ เห็นน้ำออกเลยครับ ต่อไปก็เจ้าของ นี่ครับ เจ้าของนะครับ ต่อไปป้าก็เข้าไปจับเชือกนะครับ
จับตุ๊ก
ครับ จับ ผูกเชือกไว้ ไม่ต้องผูกนะ แค่ผูกไว้
ក្នុងក្លោះវា
แล้วก็สะพายมันนะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ก่อน รอให้ตัวผู้มันมาก่อนค่อยจับ แต่หากปล่อยเลย มันจะเอาไปข้างนอก พวกนี้ก็วุ่นวายทีนึงเนี่ย นั่นแหละ นี่เนี่ยครับ นี่ครับ อากาศนะครับ เริ่มนะครับ ส่วนแม่นี้ก็ สองแม่นี้ก็ท้องแล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งก็ท้องแบบไม่รู้เรื่องเลยครับ เมื่อช่วงที่ก่อนที่ทำนานะครับ เพราะว่าเขาจะมีตัวผู้อยู่สองตัวนะครับ ซึ่งผมขายออกไปเลยนะครับ ท้องแบบไม่รู้ตัวเลย <laughs> นะครับ อันนี้ก็แม่เขาก็เพิ่งผสมไปได้เมื่อวันที่ 20 เดือนที่แล้วนะครับ ก็รออีกสัก 10 วันนะครับ จะได้ครบเดือนหนึ่งครับ ว่าติดไม่ติดนะครับ ตัวนี้ก็กำลังขึ้นนะครับ ส่วนสีขาวก็เกือบ 3 ขวบมั้งนะ ประมาณ 3 ขวบนะครับ
ចូលវិញ
นี่ครับลูกเขานะครับ ลูกตัวนั้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแม่ตัวนั้นนะครับ เพิ่งได้ 3 เดือนนะครับ ก็หาตัวผู้เลยนะครับ
ไป
ซึ่งแสดงว่าถ้าเราปล่อยให้เขาเดิน ถ้าปล่อยให้เดินเดินไปนี้เนาะ ก็จะให้อะไรนะ คลายเครียดแล้วก็เป็นกับสัตว์เร็วนะครับ ต่อไปก็ป้าก็เอาจับได้ไหมเนี่ย จับไม่ได้ก็ต้องจับให้ได้เลย ก็นั่นแหละ
โอ้ยร่วงกับ
นะครับ
ตักคันเกิดซีสนา
ต่อไปก็ให้เจ้าของเราจับนี่นะครับนี่เริ่มนะครับ สักบ่ายๆก็ค่อยโทรหาเขา
เรื่องเคลียร์ดีเนาะ
เพิ่งเจอเพิ่งเห็นน้องก็เมื่อเช้าผมก็มาดูนางเงียบๆดูเลย เป็นสัตว์มันเป็นสัตว์ก็ประมาณ8 ถึง 10 ชั่วโมงนู่นแหละ
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าคอกนู่นที่ไหนคอกนู้นมัน คอกนี้ไอ้ตัวนี้มันเคยขึ้นแล้วครั้งหนึ่งสองครั้งแล้ว ก็ไอเราจับได้จำได้ดูว่ามันเป็นสัตว์ยาว แต่ว่าฝั่งนู้นอะไรที่ <laughs> ฝั่งนู้นแหละแป๊บเดียวกันเลย ไอ้
น้อง
ไอ้ฝั่งนู้นแหละไอ้แมมอะ
อ๋อ เลิงปิด
เรื่องปิด <laughs> จอบปิด โอเคนะครับเดี๋ยวผมโทรไปหาตัวผู้ก่อนนะครับ เขาเป็นห่วงตัวเมียนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็ นี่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 นะครับ นี่ จับเลยจับเลย จับได้ไหมเนี่ยเลย
เออจะมือตัวยั่วกาแฟจับ
<laughs> นะครับนี่คืออาการของวัวที่เป็นสัดนะครับ แต่ละตัวมันก็เป็นสัตว์ไม่เหมือนกันนะครับ บางตัวก็ ไม่ดื้อนะครับ บางตัวก็วิ่งเต็มคอกนะครับ เราก็ต้องมันดูแลมัน ดูนะครับว่า วัวแต่ละตัวจะเป็นสัตว์แบบไหนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมโทรไปหาเดี๋ยว พ่อพันธุ์ก่อนนะครับ